สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ที่ติดต่อทักทายผมได้เช่นเคยนะฮะกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกไว้ กับโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถ 39,000 บาทที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับแล้ว อยากรู้ว่าโปรโมชั่น 39,000 เนี่ยใช้เงินออกรถเท่านี้จริงไหม นี่ฮะเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็คือเดี๋ยวไปชมนะฮะกับคันนี้การตกแต่ง 39,000 บาทมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแต่เคสนี้เขาบอกนิดนึงครับลูกค้าทำงานอยู่แถวกระทุ่มแบนนะครับอยู่แถวสมุทรสาคร ก็ทำงานโรงงานนะครับลูกค้าติดตามผมทางในช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับติดตามมานานแล้วเห็นบอกว่า 39,000 นะที่เขาออกกันเนี่ย 39,000 มันออกได้จริงไหม ถ้าจริงผมขอลองยื่นเอกสารดูหน่อย และสุดท้ายลูกค้าก็ยื่นมาแล้วก็จบจริงตามโปรโมชั่นนะฮะ 39,000 บาท จบจริงก็ ส่งมอบได้เลยนะฮะแค่นี้ก็เดี๋ยวไปชมครับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้แล้วก็อุปกรณ์การตกแต่งรถคันนี้ที่ลูกค้าเลือกการตกแต่งเองว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญชมได้เลยครับผมอยู่ตรงนี้ก็คือ ล้อคันนี้ก็คือใส่ล้อ CE 28นะครับเนี่ยครับ ล้อ CE 28ก็จะเป็นซี่แบบนี้ฮะซี่จะ น้อยกว่ารุ่น RE 30นะครับ RE 30ซี่จะเยอะกว่านี้นะฮะอันนี้คือใส่ซีรีส์255 50นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทรงเนาะที่บางคนที่อยากได้ยางที่มันใหญ่ขึ้น ก็ทรงนี้ก็จะเป็นทรงที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความนิ่มนวลนะครับ คันนี้ก็คือกดหน้าลงมา2นิ้วนะครับนี่ฮะ ก็ สวยเลยฮะแบบนี้ยางหนาหน่อยแล้วก็โหลดประมาณนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ ล้อหลังก็ใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ25 50นะฮะ หน้าหลัง หน้า2นิ้วครับหลัง3นิ้วก็สวยดีครับทรงนี้ ก็อยู่ที่การดีไซน์รถของตัวเองนะครับต้องการการออกแบบแบบไหนก็ ลองแวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยเนาะแต่ก่อนอื่นก็กรณีซื้อผ่อนก็เดี๋ยวต้องทำเคสให้ผ่านก่อน ตามที่ลูกค้าต้องการตามโปรโมชั่นนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกนะครับ ส่วนรายละเอียด ค้ำหลบป้ายตอนนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบนะบางท่าน อย่างเคสนี้ไม่ใส่ค้ำหลบป้ายแต่บางท่าน ใส่ก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะฮะ แล้วก็ท่อซิ่งเช่นกันท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับลูกค้าท่านใดชอบที่มีเสียงดังหน่อยก็แนะนำ ใส่ท่อแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นออกท้ายแบบนี้หรือเป็นออกหน้าเพลานะครับ แต่ท่านใดที่ไม่ชอบ ก็ แจ้งได้เลยครับไปใส่เป็นท่อเดิมนะฮะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน นี่ แล้วเพิ่มความหรู หรูด้วยเท่ด้วยก็คือใส่แก๊ปหลังนะครับเนี่ยฮะ อย่างคันนี้ก็คือใส่ของมอนซ่านะครับนี่ฮะ แก๊ปหลังคาร์บอน ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่บางทีเห็นการตกแต่งที่ซ้ำๆลูกค้าก็เลยอยากฉีกแนวในการตกแต่งออกไปนะครับนี่ฮะ ก็เลยคันนี้ก็คือเปลี่ยนจาก ค้ำหลบป้ายแล้วก็เพิ่มเงินเข้ามา เพื่อให้ได้ชุดนี้นะครับแต่เพิ่มไม่เยอะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการตกแต่งรถ ที่บางทีลูกค้า อยากได้รถที่ไม่เหมือนใครนะครับหรือฉีกแนวออกไปนะครับ บางทีเห็นแต่งซ้ำๆเดิมๆบางทีขับไปก็เหมือนฝาแฝดกันเลยฮะแบบนี้ นี่คือด้านหน้าด้านหน้าก็คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ฮะ เอกลักษณ์ของรุ่น LDA ก็คือไฟ หน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วพร้อมมี ไฟ daylight ให้ด้วยนะฮะสำหรับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ ส่วนด้านในนะครับ นี่สำหรับรถซิ่งก็คือเพิ่มความหล่อความเท่ ชั่วโมงนี้ก็ต้องนี่ฮะติด Defi นะครับ Defi OBD 6 ตัวนะครับ แล้วก็มีวัดบูธ นี่ฮะเวลาบิดสตาร์ท ก็จะมีไฟ ขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ขับกลางวันนะครับไฟจะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเราเปิดไฟ กลางคืนก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ฮะลดการแสงสะท้อนนะครับเวลาขับกลางคืน นี่ฮะแล้วตัวนี้ก็จะมีไฟ ติดให้ด้วยนะครับแต่ไฟฝั่งนี้ จะเบากว่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะถ้าฝั่งนี้ไฟแรงขับ ลำบากครับเวลาขับกลางคืนจะแสบตามากนะครับ เวลาปิดปุ๊บมันก็จะเป็นสีฟ้าทันทีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยฮะสำหรับการตกแต่งรถ แนวซิ่งหรือว่าแนวไม่ซิ่งก็ได้ครับรถเดิมก็ขายนะครับไม่ เปิดดูได้เลยนะรถไม่ได้ล็อก ก็เดี๋ยวผมอธิบายการเชื่อมต่อด้วยก็ได้ออกไปก็ได้เปิดเพลงออกไปได้เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ